ชาวราศีเมษ หมอช้างทำนาย ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เตรียมตัวรับข่าวดี เตรียมตัวรับข่าวใหญ่ เด่นทั้งงาน เด่นทั้งเงิน โชคลาภวาสนายังคงไม่น้อยหน้า และเตรียมตัวเฮต้อนรับ3ข่าวใหญ่ สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับชาวราศีเมษเข้าสู่ช่องชยันโต Channel หมอช้างได้ทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมษ เกณฑ์ดวงชะตาในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงช่วงสิ้นเดือน ดวงชะตาชีวิตของท่านได้ขยับเข้าใกล้กับคำว่าเศรษฐี เตรียมตัวรับข่าวดี เตรียมตัวรับข่าวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงิน หรือว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนายังคงโดดเด่นไม่แพ้กัน การเงินการงานเดินอยู่ในทิศทางที่ดี ถือว่าเป็นช่วงที่ดี และถึงช่วงที่มีฤกษ์ที่เป็นสิริมงคล ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมษ ท่านจะได้รับเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต หลายเรื่องราวจะมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้น ชีวิตของท่านจะถูกห้อมล้อมด้วยเงินตา จะถูกห้อมล้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าอยู่ในจุดที่พีคที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา เรื่องที่เด่นที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องการเงิน เกณฑ์ดวงชะตาจะผลักดันชีวิตของท่านให้ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ในช่วงระยะเวลากลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ ท่านยังคงได้รับแรงสนับสนุนที่มาหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่าน จากดวงดาวใหญ่ทั้ง3ดวงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร หรือดาวศุกร์ที่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่2สิงหาคมที่ผ่านมานั้น และตัวของชาวราศีเมษยังคงได้รับอานิสงส์ผลบุญจากดาวพระเกตุด้วยกัน ทั้ง3ดวงดาวจะเข้ามาเสริม เข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีกว่าที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้ชาวราศีเมษเป็นราศีที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านมากมายหลายเรื่องด้วยกัน ทางช่องของเราได้รวบรวมและคัดสรรเรื่องราวดีๆที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษมากที่สุดอยู่3เรื่องด้วยกันที่ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้พบเจอ เรื่องแรกสำหรับข่าวดีข่าวใหญ่ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่ท่านนั้นรอคอย ท่านจะได้สมใจดังปรารถนา เมื่อช่วงระยะเวลากลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ สิ่งไหนที่ท่านรอคอย สิ่งไหนที่ท่านนั้นอยากจะได้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ท่านมีเกณฑ์จะสมหวังในสิ่งที่ท่านนั้นรอคอย ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อน ท่านจะมีเกณฑ์สุขสมหวังสิ่งของที่ท่านนั้นได้เขียนประกาศขายเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากมาย ที่ท่านนั้นรอคอยว่าสักวันหนึ่งท่านจะทำมันสำเร็จ อย่างเช่น การติดป้ายขายอสังหาริมทรัพย์ ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป สิ่งเหล่านี้จะมีผู้คนเข้ามาให้ความสนใจ ท่านมีโอกาสได้ตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยในเรื่องเหล่านี้ และท่านจะสมหวังตามสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งหวังเอาไว้ และตัวของท่านได้พึงพอใจสำหรับสิ่งนั้น และอีกเรื่องถ้าหากมีการค้าการขาย หรือมีการเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่จะมีผู้คนให้ความสนใจเช่นกัน และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คอยช่วยเมตตาเกื้อหนุนในสิ่งนั้น ส่งผลให้กิจการงานธุรกิจของท่านเดินอยู่ในทิศทางที่ดี ไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง คอยมีคนรอบข้าง คอยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยชี้แนะแนวทาง สิ่งที่ท่านรอคอยว่าอยากจะประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นได้เดินทางมาถึงวันของท่านเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นท่านจะสุขสมหวังดั่งใจหมายที่ท่านได้หวังเอาไว้ทุกประการอย่างแน่นอน ข่าวดีข่าวใหญ่เรื่องที่สองสำหรับชาวราศีเมษ ในช่วงระยะเวลากลางเดือนสิงหาคมจนไปถึงช่วงสิ้นเดือน ท่านจะได้รับข่าวดีข่าวใหญ่ และมีโอกาสได้รับโชคลาภวาสนาแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาทิศทางดวงชะตาของชาวราศีเมษ ถือว่าช่วงนี้ ดวงโชคลาภวาสนาของท่านเดินอยู่ในทิศทางที่ดี และโชคลาภวาสนาของท่านยังดีอยู่แล้ว ถือว่าช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน ได้กำลังเสริมได้ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงดาวมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตของท่าน โชคลาภวาสนาท่านมีเกณฑ์จะได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้โชคได้ลาภ ได้โชคใหญ่จากบุคคลที่ท่านนั้นไม่รู้จัก หรือแม้แต่บุคคลที่ท่านนั้นรู้จักก็ตาม หรืออาจจะได้โชคลาภวาสนาจากตัวของท่านเองด้วยซ้ำไป ในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าดี ท่านถือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำและมีความฝันค่อนข้างที่จะเป็นจริง ถ้าหากช่วงนี้ท่านมีความคิดหรือมีความฝันที่แปลกๆให้ท่านนั้นอย่าด่วนที่จะลังเล และลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูอาจจะไม่เสียหายสักเท่าไหร่ หรือในช่วงนี้ท่านอาจจะได้โชคลาภวาสนาจากลูกหลานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กแดง เขาอาจจะมีการบอกใบ้คำให้ท่านนั้นเป็นตัวเลข หรือหยิบจับสิ่งของนับเป็นชิ้นเป็นอันได้ ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู อย่าคิดที่จะลังเลเป็นอันขาด ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเดินมาถึงช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดแล้ว โชคลาภวาสนาเข้าข้าง บางคนมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินหลักล้านแบบไม่ทันตั้งตัว หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและไม่ลำบากอีกต่อไป ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะดีมาก และทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจ เอื้ออำนวยต่อชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก ในช่วงระยะเวลากลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะเอื้ออำนวยและเข้าที่เข้าทาง ถือว่าเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ถูกโฉลกกับชาวราศีเมษเลยก็ว่าได้ ข่าวดีข่าวใหญ่เรื่องสุดท้ายที่มีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ในช่วงระยะเวลากลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือน ถ้าหากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีเรื่องให้ท่านนั้นอึดอัดใจ มีเรื่องให้ท่านนั้นคาอกคาใจ เรื่องแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขปัญหาและหาทางออกได้ ถ้าหากพูดถึงช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถือว่ามีเรื่องเข้ามาให้ท่านนั้นคิด มีเรื่องเข้ามาให้ท่านนั้นหนักใจพอสมควรไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ท่านนั้นทุกอกทุกใจพอสมควร เรื่องที่สำคัญที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของการเงิน เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ยังถือว่าท่านเป็นคนที่หาเงินเก่ง และเสาะแสวงหาช่องทางหาเงินเก่งมาก แต่ตัวของท่านนั้นเป็นคนที่ไม่สามารถเก็บเงินไว้อยู่กับตัวเองได้ มีเท่าไหร่ก็มักจะออกไป โดยที่ไม่รู้ตัวกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว หรือบางครั้งท่านจะเสียเงินเสียทองกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวของท่าน เขาเหล่านั้นจะหาเรื่องหาราวหาเรื่องทุกข์ใจเข้ามาให้ตัวของท่านไม่เว้นแต่ละวัน ถือว่าชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านเหนื่อยและหนักพอสมควร หลังจากนี้นับตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านจะได้รับการแก้ไขปัญหา บุคคลในครอบครัวของท่านจะมาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ ทำให้ท่านนั้นรู้สึกผ่อนคลาย และเรื่องที่ท่านนั้นอึดใจ ก็จะเริ่มผ่อนคลายลง บุคคลเหล่านั้นจะมาช่วยตัวของท่านในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากิน และนำเงินที่เขาหามาได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับภาระหนี้สินในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมษ ในช่วงที่จะถึงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเกื้อหนุนชีวิตของท่าน ถือว่าการทำดีได้ดี การทำความดีของท่านนั้นไม่สูญเปล่า ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่าความดีในตัวของท่าน พวกเขาจะมาฉุดรั้งตัวของท่านออกจากจุดที่ลำบากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ และเป็นเดือนที่ถูกโฉลกกับชาวราศีเมษเป็นอย่างมาก ทั้ง3เรื่องราวข่าวดีข่าวใหญ่มีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้น และทางช่องของเราได้คัดสรรมานี้มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ หลังจากนั้นเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากสักที ชีวิตของท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ ท่านจะมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุข และมีชีวิตที่ขยับเข้าใกล้กับคำว่าเศรษฐีมากยิ่งขึ้น คำทำนายที่หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ ถ้าหากชาวราศีเมษคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ให้ทุกท่านนั้นกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง เพื่อที่จะให้พลังงานดีๆอยู่รอบตัวของท่าน และส่งผลพลังงานขึ้นแห่งบุญ มาหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น และให้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมสักที สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ